ดูสิครับ ถึงราบ้าช่องแถวนี้ถูกทำลายราบเป็นหน้ากลองเมื่อกี้นี้สัตว์ประหลาดที่จู่โจมเมืองสัตว์กำลังไปเมืองวาย
พลูตอนราชาใต้พิภพ
ระดับภัยพิบัติมังกร
เจ้าพวก
เจ้าพวกมนุษย์ที่เอาแต่นอนอยู่สุขสบายแถมยังให้กำเนิดมนุษย์ไร้ค่าขึ้นมาอีกมากมายเอ๋ย
จงมอดไหม้
มอดไหม้และเน่าเปื่อยอยู่ใต้พิภพของโลกใบนี้จากไอร้อนของข้าเถอะ
อะไรกัน
อะไรกันแกน่ะ
คนที่เห็นความ
คนที่เห็นความสำคัญและชอบการเป็นฮีโร่น่ะ
คือคนคนนั้น
คือคนคนนั้น
คนนั้น
คนนั้นไหน
ฉัน
ฉัน
เป็นลูกศิษย์ของ
เป็นลูกศิษย์ของเขาเอง
อีกแล้ว ปล่อยตายในหมัดเดียวอีกแล้ว มันโถ่มันโถ่เว้ย
แบงค์ห้าแบงค์ห้าร้อยเห็นเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเห็นเป็นแบงค์ห้าร้อยทอนตังค์ให้เขาถือ
อ๋อ จริงสิ จริงสิ
เครื่องปรุงชาบู
เครื่องปรุงชาบูซื้อเรียบร้อยแล้วนะ
ต่อไปก็ซื้อ
ต่อไปก็ซื้อทิชชู่แล้วก็แชมพู
มันจะมาแล้ว มาก็เราก็กลัวหลังจากนั้นไม่ใช้
อ๋อ
มีพลังแล้ว
มีพลังแล้วยังมีไอ้นี่ออกมาอีกเหรอ
น่าอิจฉา
น่าอิจฉาจัง
มีคนทำโมเดล
มีคนทำโมเดลด้วย
เดี๋ยวผมถาม
เดี๋ยวผมถามบริษัทผู้ผลิตให้ครับ
เอ้ย
เรื่องแบบนี้
เรื่องแบบนี้ใครเขาเสนอให้สร้างกันเองล่ะ
ไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
ครับ ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
จะไปไหนกัน
เราจะไปไหนกันครับ
อะไรกันเนี่ย พอรักสัตว์เลยครับหัวใจเลยขอกายร่างเป็นมันซะเลย ยาวๆร่างใหญ่ๆขอใช้ไลมาแล้ว สาวจ๋าอยากกินสักอย่างมาเป็นแม่ ใจหายหมดเลย ออร่าแบบนี้เนี่ย หน้าตาแบบนี้
เขา
เขา
ไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดา
แย่แล้ว
แย่แล้ว
ฉันไม่อยากเป็น
ฉันไม่อยากเป็นฮีโร่
เขา
เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่หนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ย
คิงนี่นะอยากบอกว่าเขามาสุดฮอตเป็นหนึ่งในตำนานเลย
แน่เสร็จแน่
ห่วยแต่ห่วยแต่
แกมา
มาติดซะอย่างนี้
สัตว์ประหลาดของอ้อนวอนจนปวดขาเลยด้วยรู้สึกถึงเวลาของมันถึงได้มาใช่ไหมเนี่ย
ข้าจะออกมาซื้อของ
มาซื้อของ ทำอะไรจะพูดกับท่านคิงเป็นกันเองได้ยังไงไม่มีมารยาท
เกรงใจ
ขอจับมือหน่อยครับ
โทษทีนะ
โทษทีนะผมยุ่ง
ช่วยหลีกทาง
ช่วยหลีกทางให้หน่อยนะ
ขอโทษจริงๆครับหลีกทางเลยหลีกทาง
ร้านขายทีวี
ร้านขายทีวีเครื่องเสียงคาซู
ขอบคุณมากนะครับ
ได้แล้วสาวน้อยร้อนรักหัวใจความรู้สึกใน limited เหมือนตอนที่คุณเดินกลับบ้านหลังจากที่ซื้อเกมที่คอยมานานได้
รีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านไปเล่นเกมดีกว่า ระดับ S อันดับเจ็ดคิง
อาจารย์ครับ
ผู้ชายคนที่เห็น
ผู้ชายคนที่เห็นก็คือคิงนะครับ
ใครนะ
ใครนะ
ฮีโร่ในการ
ฮีโร่ในการประชุมระดับ S ไงครับ
รอภาค
รอภาคต่อมาสามปีครึ่ง
เต้น
เต้นชะมัดเลย
การกลับมา
การกลับมาของฮีโร่
นั่นคือคิง
นั่นคือคิง
ฝีมือของเขา
ฝีมือของเขาสามารถล้มอาจารย์ได้ในพริบตา
ครองตำแหน่งฮีโร่
ครองตำแหน่งฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อ
อ๋อ
แปลกจัง
เขามาทำอะไร
เขามาทำอะไรที่เมืองนี้นะ
ประหลาดงั้นเหรอ
ประหลาดงั้นเหรออาจารย์ครับไปกันเถอะ
ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ
นี่อาจเป็นโอกาส
นี่อาจเป็นโอกาสดีที่จะได้เห็นความแข็งแกร่งของคิง
รอดูหน่อยดีก
รอดูหน่อยดีกว่า
ฉายาข้าคือจีโฟเทพจักรกลที่ได้รับการสร้างขึ้นโดยองค์กรนายคือฮีโร่ระดับ S คิงใช่ไหมงั้นจะล้มนายก็แล้วกัน
ดูนั่นสิคิงมาแล้วคิงมาช่วยแล้ว
นายจะรู้ระดับตำแหน่งแต่ก็ยังคิดจะต่อกรกับฮีโร่ระดับ S เจ็ดอย่าง
บอกไปแล้วนี่บอกไปแล้วนี่ว่าฉันจะมาจัดการนาย
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรอะรู้จักเสียงกลไกของคิงเหรอเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงที่ท่านคิงเข้าสู่โหมดต่อสู้ล่ำลือกันว่าไม่มีสัตว์ประหลาดตัวไหนที่ได้ยินแล้วจะรอดอ่ะ
ครั้งนี้ครั้งนี้จะเป็นการทดสอบระบบ เอ ไอ บนการต่อสู้ของข้าเก็บข้อมูลที่ถูกต้องถวายความแข็งแกร่งของเจ้า
นี่มันหุ่นยนต์เหรอเนี่ย
องค์กรสร้าง
องค์กรสร้างขึ้นมาเหรอ
มันพูดอะไร
มันพูดอะไร
งั้นก็ได้
งั้นก็ได้
ฉันต้องขอ
ฉันต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เวลาที่ฉัน
เวลาที่ฉันอั้นเอาไว้
พลังที่ปล่อย
พลังที่ปล่อยจะได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
แบบนั้นข้อมูล
แบบนั้นข้อมูลที่เก็บจะผิดพลาดใช่ไหมล่ะ
ให้เวลาให้เวลาสิบนาทีมนุษย์จะถูกฆ่าทุกหนึ่งนาทีหลังนาทีหลังจากนั้นใจนะใจนะ
ตัวนั้นดูแข็งแกร่งจังเลยนะ
จังเลยนะ
อาจารย์ครับ
อาจารย์ครับ
ตัวนั้นมันเป็น
ตัวนั้นมันเป็นหุ่นยนต์
แต่ไม่ได้แข็งแกร่งมากซะด้วย
แกร่งมากซะด้วย
แต่มีภาพ
พลานุภาพมากกว่าผมซะอีกครับ
ประเมินว่า
ผมประเมินว่าหุ่นยนต์นี่เป็นคู่ต่อสู้ระดับปีศาจเป็นอย่างน้อย คิงจะใช้กลยุทธ์อะไรมาสู้กับศัตรูที่น่าเกรงขามเช่นนี้
พวกมัน
พวกมันมาเพื่อจัดการฉันอย่างนั้น
ทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ล่ะ น่ากลัว น่ากลัว
ไม่ใช่ฮีโร่
ฉันไม่ใช่ฮีโร่สักหน่อยแต่ก็แค่โอตาคุหนีสังคมอายุ ยี่สิบเก้า ที่ชอบอนิเมะกับมังงะคิงเอ็นจิอะไรกันเล่าบ้าหรือเปล่าจะขี้ขลาดกว่าใครตั้งสองเท่าไม่สิขี้ขลาดกว่าคนอื่นสิบเท่าต่างหาก
แต่จู่ๆ
แต่จู่ๆก็ดันมีสัตว์ประหลาดมาโผล่ตรงหน้าพอดีแล้วพอฉันลืมตาขึ้นมาก็มีคนจัดการมันไปแล้ว แบบนั้นมันเกิดขึ้นกับฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ล่ะ ก่อนที่ฉันจะรู้ตัวสมาคมฮีโร่ก็ออกใบรับรองระดับ เอส ให้เสร็จแล้วแถมยังเรียกว่าฮีโร่ผู้แข็งแกร่งอีกฉันผิดเองที่ไม่ปฏิเสธเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกไม่นึกว่าเรื่องจะเลยเถิดขนาดนี้ ให้ตายสิฉันไม่ใช่ฮีโร่ มันมาแล้ว พอมีวิธีไหนเอามาใช้ได้บ้าง ไม่มีวิธีเลย
ยนต์มันไม่สน
ยนต์มันไม่สนชื่อเสียงถ้าสู้ก็ตายสถานเดียว ขอโทษฉันขอโทษ
มีใครสู้
มีใครสู้แทนฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ รอดแล้วรอดแล้ววะ
โอ้เจ๋งมันจะรวนเหรอนั่นน่ะ เจนอสอยากให้ช่วยไหม
ไม่ครับอาจารย์มอบหมายให้ผมแล้ว ผมจะต้องติดหนึ่งในสิบของฮีโร่ระดับ เอส ให้ได้ จัดการเอง ผมจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองให้ได้
อย่างนั้นเหรอ สู้ๆนะ สู้ๆนะ อย่าให้แพ้ล่ะ
แจ้งเตือนภัยพิบัติ ตอนนี้หุ่นยนต์กำลังก่อความเสียหายในบริเวณเอ็มเซ็นทรัลพาร์คแจ้งเตือนภัยพิบัติ
ขอให้พี่น้อง
ขอให้พี่น้องประชาชนอพยพจากที่นั่นโดยด่วน เกือบตายเลยแต่ก็มาถึงบ้านจนได้ไอ้หุ่นบ้านนั่นทำฉันกลัวแทบตาย
นี่มันฝันร้าย
นี่มันฝันร้ายชัดๆเรื่องนั้นช่างมันไปเล่นเกมใหม่ดีกว่า สาวน้อยร้อนรักหัวใจว้าวุ่นแค่ชื่อเกมก็กินขาดไปแล้วตื่นเต้นจนมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
พี่คะใส่ชื่อด้วยนะคะ
ใส่ชื่อเหรอ จริงฉันก็กากา อะไรดี
ใช้คิงก็ได้นี่
ใช้ฉายาฮีโร่กันเหรอไม่ค่อยดีมั้งถ้าใช้ชื่อคิงคนอาจจะรู้จักก็ได้นะ
ไวเหรอ ไว
เดี๋ยวนะ ใครละเนี่ยเข้ามาได้ยังไง
ก็หน้าต่างมันเปิดอยู่นะ
และนี่มันชั้นยี่สิบสอง เอ้ยนี่ฟังนะ นายจะเข้าบ้านคนอื่นโดยพลการไม่ได้
บางคนอยู่ไม่ถึงนะ
นายคงจะรู้ว่าฉันเป็นฮีโร่ระดับ เอส ใช่หรือเปล่า
ต้องรู้สิคิงใช่ไหมล่ะ
นึกออกแล้วนายคือฮีโร่ระดับ บี ตอนประชุมระดับ เอส นี่
ขอชาแก้วหนึ่งสิอ๋อ นายน่ะ ดูไม่เหมือนคนที่จะเล่นเกมพวกนี้เลยนะ
พี่คะใส่ชื่อด้วยนะคะ
เกมอะไรล่ะเนี่ย น่าสนุกเหมือนกันแฮะ
โอ้โอ้เกมต่อสู้สุดเจ๋ง
นายบังคับหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
เอ๋
ชอบเกมนั้นมากเลยนะเลยนึกว่านี่ก็เกมต่อสู้เหมือนกันแต่จะเป็นเกมบ้าปิ๋วสักงั้น ฉันซื้อมาผิดแล้วเนี่ย
ปกมันเขียนว่าสาวน้อยร้อนรักหัวใจว้าวุ่น
นึกว่านักสู้เลือดร้อนซะอีกโถ่ถูกหลอกขายดิเอาทิ้งเลย
งั้นเล่นอันนี้กัน
อันนี้ก็ดีนะดีกว่ากันเยอะเลยเอ๊ะ
จะเล่นกับฉัน
จะเล่นกับฉันงั้นเหรอ
ทำไมไม่เล่นเหรอไหนว่างไม่ใช่หรือไงอ่ะ
อะไรของหมอนี่ ตำแหน่งระดับของฉันอยู่สูงกว่าหมอนี่ตั้งเยอะ
เขาขึ้น
แต่เขาขึ้นระดับปีแล้ว
ชิ้นส่วนของนายเริ่มหลอมละลายแล้ว ร่างใหญ่โตของนายกำลังพังพินาศ นักบินงั้นเหรอไม่ใช่คืนร่าง จ้าแล้ว
โอ้โหเจ๋งอ่ะนายเล่นเกมพวกนี้เก่งมากเลยอ่ะ
ฉันชนะหลายรายการแล้วฝึกเล่นบ่อยๆก็เก่งขึ้นเองนั่นแหละนะ
แข่งขันเหรอชีวิตจริงนายก็แข็งแกร่งแถมยังเป็นสุดยอดเกมเมอร์อีก
หมอนี่จะอยู่อีกนานแค่ไหนเนี่ยกลับบ้านไป
เดี๋ยวนะ ทำไมเมื่อกี้เดินหนีล่ะ ตอนนี้เจนอสกำลังสู้กับหุ่นยนต์นั่นอยู่ แต่ในระดับ S นายแข็งแกร่งที่สุดไม่ใช่เหรอ ทำไมจู่ๆนายถึงแอบหลบไอ้หุ่นยนต์นั่นออกมาล่ะ ที่ตามมาก็เพราะอยากถามแค่นี้แหละ แล้วทำไมถึงมาเล่นเกมล่ะ
ไม่สนใจพวก
ไม่สนใจพวกสัตว์ประหลาดนั่นแล้วงั้นเหรอ
หรือเป็นเพราะ
หรือเป็นเพราะนายแข็งแกร่งสู้มาเยอะก็เลยไม่อยากจะสู้อีก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
บอกฉันมาได้
บอกฉันมาได้เลย
ประกาศเตือนให้อพยพ Monster Bird ยักษ์บินอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองเอ็มภัยพิบัติระดับปีศาจโปรดอย่าออกนอกเคหสถานโปรดระวังตัว
วันนี้โผล่กันมาสามตัวแล้ว สนุกมากเลยนะแต่ต้องกลับแล้วล่ะ ตกใจหมดเลยเนี่ยดูเหมือนสัตว์ประหลาดพวกนั้นกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ไม่ใช่เหรอไม่แน่นะตัวนายอาจจะมีอะไรที่ดึงดูดพวกมันเป็นพิเศษอยู่ก็ได้
นั่นน่ะสิฉันมันโชคร้ายแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
นายจะรับมือเรื่องนี้ยังไงเหรอ
ยิ่งซวยซับซ้อนเข้าไป
มันเข้ามาเกือบจะถึงบ้านนายแล้วนะ นายก็ต้องลงมือแล้วมั้ง
จัดการกับไปลำแสงนี่ก่อน
ลงมาเลยเป้าหมายของฉันคือคิงเท่านั้นฉันไม่มีเวลามาเล่นเกมกับนายหรอกเว้ย
ตายสิวะขอหยุดบ้างเถอะ ครั้งแล้ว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  ที่ปัญหาต่างๆมันจะวิ่งมาหาฉันเสมอ ฉันทำได้แค่หนีไปเท่านั้น พอได้สติอีกทีก็มีคนมาคลี่คลายให้แล้ว เรื่องเลวร้ายทุกอย่างก็ยุติลงไปแล้วทุกคนคิดและทุกคนคิดว่าฉันเป็นคนจัดการ ไอ้ตายสิฉันไม่เคยสู้กับใครเลยสักคน คิง เป็นฮีโร่ของฮีโร่เป็นฮีโร่ที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกผู้คนต่างคิดว่าฉันควรได้รับตำแหน่งนั้น
ลงเอาลงเอาวิ่งไม้หนึ่งนะครับ
ประหยัดประหยัดกิน ประหยัดประหยัดค่าไฟค่าไฟ ประหยัดประหยัดค่ารถค่ารถ
ประหยัดประหยัดเพื่อที่ผมที่
ต้องประหยัดต้องประหยัดขนาดนี้ ก็เพราะ
ผมผมเป็นทาสเป็นทาส
หนูเป็นคนคลั่งรัก ฉันรักฉันรักเขาฉันรักเขา
สิ้นดีน่าสมเพชที่สุดที่จริงฉันมันก็แค่คนลวงโลก
ไอ้หนู ไอ้นี่มัน